อย่ามัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่ง ถ้าพูดว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ ก็จะมีพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ พูดสั้นๆก็คือรีบลงมือทำเร็วๆจะดีกว่านะ เฮ้อ การฝึกหอกนี่น่าเบื่อจังเลย หนูจะไปเล่นกับยูไกวสักพักละกัน แล้วก็พักต่ออีกนิดหน่อยแล้วค่อยฝึกต่อนะ หนูเติบโตขึ้นในภูเขา คุณป้าวังวนเอ่ย คุณลุงบงการเอ่ย ในหลี่เย่มีเซียนอยู่เยอะแยะมากมายเลย Yaoyao ก็ได้เจอท่านเซียนหลายท่านเลยล่ะ ถ้าออกข้างนอกแล้วพบปัญหาไม่สะดวกอะไรก็เรียก Yaoyao ได้เลยนะคะ ยูไกถึงเวลาแล้ว เตรียมตัว หนึ่ง สอง อืม น่าแปลกจังเลย ทำไมผู้คนมากมายถึงต้องการแสวงหาเส้นทางเซียนกันนะ เซียนไม่ได้มีอยู่ทุกที่หรอกเหรอ?